สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทั้งที่รู้จักไม่รู้จักนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่เพ็ญนอร์เวย์ค่ะ ช่อง1ช่อง2ช่อง3นะคะแม่เพ็ญนอร์เวย์1 2 3ส่วนช่องนี้ก็เป็นช่องที่3นะคะ ความจริงก็เป็นช่องหลักนั่นแหละ แต่ว่ามันมาล้าสุดเป็นน้องสุดท้าย ส่วนช่องแม่เพ็ญนอร์เวย์1อันนั้นพี่ใหญ่ ตั้งขึ้นมาครั้งแรกเลย แต่รู้สึกว่าจะละละทิ้งๆอะค่ะ ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีเวลา ส่วนช่องที่2ก็เป็นช่องทั่วๆไปก็จะคล้ายๆช่องนี้ค่ะ ช่อง2กับช่อง3นี้ส่วนมากจะคล้ายๆกัน ส่วนช่องที่1นะคะ ก็จะเป็นช่องธรรมชาติ ช่องเก็บเห็ดเก็บผักค่ะ แล้วก็ช่องธรรมชาติทั่วๆไปค่ะ แต่ว่าไม่มีเวลาที่จะไปดูแลตรงนั้นนะ ไม่มีเวลาที่จะไปป่าเก็บเห็ดทั้งๆที่บางครั้งก็อากาศดีอย่างเช่นวันนี้ค่ะ อากาศดีมากเลย น่าเข้าป่ามากๆเลย แต่ว่าแม่เพ็ญก็เลือกที่จะมาอยู่ที่บ้านค่ะวันนี้เพราะว่าฝนตกทุกวันเลย แล้วก็วันนี้แดดดีความจริงอยากจะออกแต่ไม่ออกดีกว่า กะว่าจะทำธุระภายในวันนี้ให้มันเสร็จ แล้วพรุ่งนี้ก็จะมีการแข่งขันตีกอล์ฟกันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นพรุ่งนี้เป็นวันแข่งขันนะคะ แล้วก็มะรืนนี้ก็ไปตีกับคุณลุง ทีนี้ก็จะไม่มีการแข่งขันบ่อย ก็จะไปแข่งขันไปฝึกตามปกติ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วเพนก็อยากจะถามเพื่อนทุกคนนะคะ เพื่อนๆที่มีช่องอะค่ะ ว่าการทำช่อง YouTube นี่เป็นยังไงคะทุกคน มีความรู้สึกสำหรับคนเก่าคนใหม่ด้วยนะคะ พูดถึงคนเก่าที่มีช่องมานานแล้ว และช่วงหลังๆนี้เป็นยังไง คือแม่เพนอยากจะรู้ว่า ยังแข็งแรงเหมือนแรกๆหรือเปล่าแม่เพนแรกๆแข็งแรงแม่เพนอยากจะถามว่ามีใครเหมือนแม่เพนหรือเปล่าใหม่ๆนั้นแม่เพนตื่นเต้นมากนะ ถ่ายนั่นถ่ายนี่ โอ้อยากจะถ่ายอยากจะลง รู้สึกว่ามันเยอะ มีนั่นมีนี่อยากจะลงนั่นนี่พอไปนานๆแล้วมันไม่ตื่นเต้นเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ เพราะว่าใหม่ๆนั้นมันตื่นเต้น แล้วก็มีเรื่องที่จะบอกจะเล่านะ แล้วก็อยากจะลงเยอะแยะเลย อะไรอย่างนี้ พอต่อไปนานๆแล้วรู้สึก เอ๊ะมันหาคอนเทนต์ไม่ค่อยจะได้นะ มันหาคอนเทนต์ไม่ค่อยจะได้ ส่วนคนไหนเขามีไอเดียดีๆเขาก็มีคอนเทนต์ออกมา โดยเฉพาะถ้าคนไหนที่ขยันหาข้อมูลก่อนที่จะมาลงคอนเทนต์นะคะ วางแผนในการลง เขาก็จะไปได้สวย แต่ว่าแม่เพ็ญไม่มีเวลาค่ะ เพราะว่าการวางแผนมันก็ใช้เวลา จะต้องมีเวลาทำช่อง แม่เพ็ญคิดว่าต่อไปแม่เพ็ญก็จะห่างๆเหินๆนะคะ คือไม่ค่อยไปเยี่ยมเพื่อนเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีเวลา เฉพาะช่องของตัวเองนี้ก็ ขึ้นเล็กๆน้อยๆพอได้กะว่าจะทิ้งละทิ้งหลายครั้งแล้ว แต่ตัดสินใจว่าไม่ทิ้งค่ะ แต่ก็จะปล่อยไปเรื่อยๆ ปล่อยไปอย่างเงี้ยค่ะ ปล่อยลอยๆไป เดี๋ยวมันก็หายไปเอง เพราะว่าสองช่องแรกนั้นช่องที่หนึ่งโดยเฉพาะช่องที่หนึ่งไม่ค่อยได้ลงอะไรเลยนะคะ ลงแต่เฉพาะคลิปสั้น ไม่มีอะไรจะลง ไม่มีเวลา มันมีอยู่แต่ว่าไม่มีเวลา แล้วก็ช่องสองจะคล้ายๆกันกับช่องนี้ ไม่เป็นต้องขออภัยด้วยนะ ที่พูดผิดพูดถูก ไม่อยากจะตัดต่อเท่าไหร่อ่ะมันเหนื่อย นี่แหละค่ะ เหนื่อยการตัดต่อนะ เพราะว่าทุกสิ่งมันทุกอย่างมันใช้เวลา แล้วแม่เพ็ญก็จะมีช่องนี้แหละค่ะ ที่เป็นช่องหลักของแม่เพ็ญก็จะ อาศัยช่องนี้ลงไปเรื่อยๆแต่จะไม่ซีเรียสกับมันนะคะ เพราะว่าแม่เพ็ญเหนื่อย ต่อการทำช่องเลขอย่างหนึ่ง ไม่ใช่เป็นคนที่ทันสมัย แล้วก็เทคนิคไม่มี แล้วก็ขี้เกียจที่จะไปเรียนสิ่งใหม่ๆออกมานะคะ เพราะว่าการที่จะเรียนสิ่งใหม่ๆออกมา มันใช้เวลาในการเรียนและอีกอย่างหนึ่งมันใช้เวลาใช่ พอถ้าเราตั้งใจจริงๆนะมันก็คุ้ม แต่ว่าแม่เพ็ญคิดว่าจะไม่ยึดทางนี้ให้มากเกินไปกะว่าจะ เรียนสิ่งใหม่ๆออกมาบ้างแต่ตัดสินใจว่าแล้วเราจะเรียนสิ่งใหม่ๆไปทำไมเกี่ยวกับทางโลกอะไรเงี้ย แม่เพ็ญก็เลยตัดสินใจเอาเองนะคะ ว่า จะไม่เรียนสิ่งใหม่ๆในการทำ YouTube นั่นแหละ แม่เพ็ญก็จะปล่อยอย่างเงี้ยแบบธรรมชาติแบบสมัยเก่าสมัยดั้งเดิม สมัย original นะคะไม่มีเทคนิคอะไรมาใหม่เข้ามาในช่องนี้เลย ไม่มี AI ไม่มีอะไรมากมาย อย่างน้อยก็มีเล็กๆน้อยๆในช่อง คลิปสั้น มีอะไรก็จะลงนะคะ อย่างเช่นแม่เพ็ญไปเที่ยวอิตาลีมาแม่เพ็ญก็ไปเที่ยวเมื่อหน้าร้อนนี้นะลงคลิปยาวนั้นก็ลงไปหมดแล้ว แต่ก็จะมีคลิปสั้นที่แม่เพ็ญก็จะลงไปเรื่อยๆแต่บางคลิปนะคะ บางคลิปนี่ มันซ้ำกันนะแม่เพ็ญต้องขอโทษขออภัยด้วย เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ลืมลบก็คิดว่าตัวเองยังไม่ลง <laughs> ก็ไปลงอีกครั้งหนึ่ง ก็ลงอีกครั้งหนึ่งมันก็เป็นบางคลิปนะคะ ลืมลบมาถ้าเกิดว่าลบเลยมันก็ไม่ผิดพลาดหรอกแต่ทีนี้บางทีเราก็อยากจะเอาคลิปที่ลง บ้านแดงแล้วก็ ลงบ้านฟ้าด้วย มันจะได้มีอะไรลง มีอะไรก็ลงไป อะไรเงี้ยค่ะและแม่เพ็ญก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะว่า อย่าน้อยใจนะคะ ถ้าแม่เพ็ญไม่ได้ไปทั่วถึงนะคะแม่เพ็ญก็ไปอยู่ไปเยี่ยมบ้านไปเยี่ยมช่องอื่นๆนะคะ แต่ว่าไปไม่ทั่วถึง เพราะว่าทุกวันนี้ช่องใหม่ๆก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วนช่องเก่าๆเราก็ต้องสนับสนุนไปเรื่อยๆนะคะ และแม่เพ็ญก็ไปไม่ทั่วถึง แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่เข้ามาสนับสนุนให้กำลังใจแม่เพ็ญแม่เพ็ญก็จะเข้าไปคอมเมนต์ นะคะ แล้วก็ ในการตอบช่องของตัวเองเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะตอบทั่วถึงหรือเปล่า นะคะ ถ้าตอบทั่วถึงหรือช้าหรือไม่ทั่วถึงยังไงก็ขออภัยทุกๆคนด้วยนะ เพราะว่าต้อง เข้าใจกันนะเนาะ คิดว่าทุกคนคงเข้าใจ เพราะว่าคนที่มีช่องนั้นเขาก็ยุ่งยากในการทำช่องเหมือนกัน บางคนเขาก็มีไอเดียดีๆทำคลิปเอาไว้แล้วก็ปล่อยออกไป คนผ่านไปผ่านมา ก็ไปกดไลค์มั่งไปคอมเมนต์มั่งอะไรเงี้ยมันก็ได้ไปมั่งนิดหน่อยสะสมคะแนนไป นะแม่เพ็ญก็ไม่ทำอย่างนั้น คือจะไม่เอาเทคนิคเข้ามานะคะ เพราะว่าถ้ามีคนทำให้อะไรง่ายๆแม่เพ็ญก็จะเอาอยู่ แต่คิดว่าไม่ทำดีกว่า ก็ถามลูกสาวเหมือนกันบอกว่าไม่เป็นอะอยากจะทำอย่างนั้น ลูกสาวก็บอกไม่ต้องหรอกแม่ไม่ต้องทำหรอก ทำไลฟ์สดนั่งพูดนั่งคุยอย่างนี้ดีกว่าแกว่าอย่างนั้นก็เลยมันก็จริงเลขอย่างหนึ่ง ก็คิดว่า ตัวเองจะละจากบ้านแดงไปบ้างนะคะ จะปล่อยปละละเลย จะขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง ทักทายบ้างไม่ทักทายบ้าง เพราะว่าไม่เป็นก็อายุมากแล้ว แล้วก็ไม่รู้จะเอา ทางโลกไปทำไมตั้งเยอะตั้งแยะอีกหน่อยก็ไป แล้วตัวเองก็เอาทางโลกไปไม่ได้ นอกจากทางธรรมเท่านั้น แม่เพ็ญคิดอย่างนี้ แต่แม่เพ็ญก็สนับสนุนทุกคนนะคะ แล้วก็สนับสนุนทุกคนให้กำลังใจทุกคน อยากให้ทุกคนสำเร็จไปได้ด้วยดี และอีกอย่างหนึ่งแม่เพ็ญจะ ไหว้พระสวดมนต์ให้ผู้มีพระคุณ แล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวรให้ตัวเองด้วยแม่เพ็ญคิดตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้แม่เพ็ญก็นอนคิดเยอะเลย คิดว่าเอ๊ะเราอายุป่านนี้แล้วเราจะทำไปทำไม แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่เพ็ญไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน ทำด้วยใจรัก มันก็รักอยู่ แต่ว่ามันก็จะต้องมีเวลาด้วยใช่ไหมคะ แม่เพ็ญคิดว่ามันจะต้องมีเวลาด้วย ไม่ใช่ว่าใจรัก แล้วก็ไม่มีเวลา แต่ก็จะมาดั้นด้นทำมันเป็นการฝืนใจตัวเองแม่เพ็ญก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ บอกว่า แม่เพ็ญอาจจะไปไม่ทั่วถึง แม่เพ็ญก็คงมาบอกแค่นี้แล้วค่ะมาบอกเรื่องนี้แหละ มันคิดหลายครั้งแล้วกะว่าจะลบเลย คิดนะเมื่อคืนนี้ก็คิดว่าจะลบเลยให้มันหมดไปสักที ทีนี้มานึกถึงคนที่กำลังสร้างช่องที่ยังไม่เต็มหลักกิโล นะคะและช่องก็ยังไม่ใหญ่ เขาก็ต่อสู้กันนะไม่เป็นนะต่อสู้นะแรกๆทุกวันนี้ก็ต่อสู้อยู่แต่ว่ามันล้าแล้วค่ะ มันล้าและอีกอย่างหนึ่ง ไม่รู้จะต่อสู้ไปทำไมเพราะว่าพูดไปแล้วไม่เป็นมีทุกอย่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งการทำช่องมันก็จะต้องมีเวลาและจะต้องมีความสุข แล้วแม่เพ็ญไม่มีความสุขไอ้ตรงที่ว่าแม่เพ็ญมีเวลาน้อย นะคะ เวลาที่จะเอาไปเป็นโลกส่วนตัว มันไม่ค่อยจะมีอย่างเช่น แม่เพ็ญมีตัวเป็นตนที่จะต้องดูแลสุขภาพนะคะแม่เพ็ญสุขภาพไม่ดี นะตีกอล์ฟก็ <laughs> ดันด้นตีอะไรเงี้ยก็จะออกกำลังกายไปบ้าง นะแล้วก็จะดูบ้านดูช่องนี่ขนาดไม่มีลูกนะ ขนาดมีแค่ ตายายอยู่กันแค่ตายายกันสองคนนี่ยังไม่มีเวลาดูแลกันอย่างสมบูรณ์เลยคิดดูแม่เพ็ญก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่า นี่แหละ ปล่อยปละละเลยสักหน่อย ก็จะไม่เครียดกับมันก็จะสร้างช่องไปเรื่อยๆเล็กอย่างหนึ่ง แม่เพ็ญไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่มีใครมาติดตามชม เยอะแยะเหมือนแรกๆอะไรเงี้ย เพราะว่าคนชมทั้งหลายน่ะ FC ทั้งหลายกลายเป็นเจ้าของช่องหมดแล้ว <laughs> เนี่ยแม่เพ็ญก็เลยจะบอกเพื่อนๆให้รู้ไว้นะคะทุกคนที่มีช่องอ่ะโดยเฉพาะคนที่มีช่องเขาก็คงจะหวังว่า เห็นชื่อของเราขึ้นช่องเขาบ้างไปคอมเมนต์ไปให้กำลังใจนั่นนี่แม่เพ็ญก็จะไปทุกช่องเท่าที่ไปได้แม่เพ็ญก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะทุกคนขอให้ทุกคนจงเจริญรุ่งเรืองและสำเร็จกับการสร้างช่องแล้วก็สำเร็จกับการเงินการงานการสร้างช่องของตัวเองให้เงิน ไหลมาเทมาเหรียญไหลมาเทมาให้ร่ำรวยให้อยู่ได้ ให้สร้างฐานะได้เลยโอเคนะ ทุกคนขอให้ทุกคนจงสุขกายสุขใจจ้ะ และสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างก็ปังๆ ทุกเรื่องเลยโอเคค่ะ ฝากช่องแม่เพ็ญด้วยนะคะถึงแม่เพ็ญไม่ค่อยได้ ไปทั่วถึงแต่ก็ฝากด้วยสำหรับคนผ่านไปผ่านมาค่ะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ